สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใช้งานแผนที่ในเกม Moonlight Sculptor กันครับ ในแผนที่นะครับ มันจะอยู่ทางด้านบนมุมซ้ายครับ อยู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นแผนที่เล็กๆอยู่ครับ เราสามารถขยายด้วยการคลิกเข้าไปครับ ในเวลาเราคลิกแผนที่ครับ มันจะมีปุ่ม Region Info ครับ มันจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแผนที่นั้นๆครับ ถ้าเรามาดูรายละเอียดครับ เราจะเห็นว่ามีหลายส่วนอย่างเช่น ส่วน Major Location ก็คือสถานที่สำคัญหลักๆนะครับ ก็มีไว้จุดนี้ บางแผนที่ครับจะมี monster ที่ชื่อว่า Special Monster ครับ เป็นพวกบอสครับ แล้วก็มันจะมีว่าแผนที่เนี่ย ไอเทมที่ drop จากบอส มีไอเทมอะไรบ้างครับ ถ้าเรากดเข้าไปดูแต่ละไอเทมครับ มันจะมีจุด สีวงกลมสีขาวๆอยู่ครับว่าเจอไอเทมนี้ได้ที่ไหนครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราแสดงว่าบอสตัวนี้ครับมันอยู่ตรงจุดตรงนี้ครับสีขาวๆอยู่ แล้วในแผนที่ครับมันก็จะมี monster ทั่วไปอยู่ครับ ก็คือประมาณนี้ แล้วเราอยากได้ แล้วมันก็จะบอกว่า monster เนี่ยมัน drop ของอะไรบ้างครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปครับ สมมติว่าเราอยากได้การ์ดครับ เราจะเห็นว่าการ์ดนี้มัน มอบจากมอนอะไรบ้างครับ แล้วก็อยู่ตรงจุดไหนก็จะเป็นจุดขาวๆตรงนี้ครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราอยากได้การ์ดตัวนี้เราก็ไปตีตรงจุดขาวๆมอนพวกนี้ได้เลยครับ มีบางไอเทมมันก็จะบอกว่า All Region คือพบได้ทั่วทั้ง map นะครับ แบบนี้ ในไอเทมใน map มันก็จะบอกทรัพยากรด้วยครับว่าทรัพยากรตรงนี้เราไปเก็บได้ที่ไหนบ้าง แล้วมีบาง map ครับที่มันมีแม่น้ำครับ เราก็สามารถตกปลาได้ มันก็จะบอกว่า ปลาที่ตกได้ใน map เนี้ยมีอะไรบ้างครับ วิธีการเปลี่ยนไป แผนที่อื่นครับ เราสามารถกดลบได้ครับ เราจะเห็นว่าตรงลูกศรเราอยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่าเราอยู่ที่เมืองนี้ครับ ถ้าเราอยากไปเมืองอื่น เราก็กด สมมติว่าเรากดเมืองนี้ เราก็สามารถเดินเข้าไปได้ เราสามารถ เดินไปจุดแบบนี้ก็ได้ครับ มันก็จะวิ่งไปครับ หรือว่าเราจะ ไปสถานที่สำคัญของจุดนี้เราก็คลิกไปได้เลยครับ แบบนี้ โอเคครับ แต่เราจะเห็นว่า เวลาเราคลิกไปครับ มันจะเป็นการเดินไปครับ เราสามารถวับไปได้โดยการ ที่เวลาเราดูแผนที่ครับ มันจะมีตรงจุดตรงนี้ครับที่เป็นลูกศรชี้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดวาร์ปครับ เราสามารถวาร์ปเข้าไปได้ ให้เราคลิกตรงที่จุดวาร์ปตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มันจะมีว่า move แบบ teleport ครับ ก็เสียเงิน1,000แล้วแต่บางแผนที่นะครับ บางที่ก็ 2,000 3,000 แล้วก็ move ครับ มันก็จะ teleport เข้าไปได้ครับผม ในแผนที่เราก็มี map region ครับ เราสามารถดูอีกเป็นหนึ่งเป็น map โลกครับ แล้วก็ขยายลดขนาดลงมาให้ต่ำสุดมันก็จะเป็นแผนที่โลกครับ แล้วมันก็จะมี region ว่าเราอยากไป region ไหน สมมติว่าผมอยากไปตรงนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อยากไปเมืองไหนประมาณนี้ ผมอยากไป region นี้ แล้วก็ไปเมืองไหน ครับ แล้วก็ warp ไปได้เลยครับ ประมาณนี้ ครับ ในส่วนของ map ครับ เราสามารถเปลี่ยน channel ได้โดยกดตรงนี้ครับ เวลาแบบมีคนเยอะๆ เราสามารถเปลี่ยนไป channel อื่นได้ครับ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ